สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Hattrick Hero โดย Laser Ben ในวันนี้นะครับ วันนี้เป็นเรื่องราวของปิดตำนานเจ้าของทีมจอมบ้าอำนาจแห่งกัลโช่ มาริซิโอ ซัมปารินี
ก่อนอื่นนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนผู้ใจดีนะครับที่คอยสนับสนุนให้พวกเราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้เพื่อนๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับเขาเนี่ยมีการแจกเสื้อของเมสันเมาท์นะครับเป็นเสื้อเชลซีพร้อมสกรีนเบอร์สิบเก้ากับสกรีนชื่อของเมสันเมาท์ลงไปด้วยนะครับยังไงก็ดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับ
มาริโซ ซัมปารินีครับประธานของเวเนเซียแล้วก็ปาเลโมเนี่ยได้เสียชีวิตลงแล้วนะครับด้วยวัย แปดสิบ ปี ซึ่งเขาคนนี้ครับได้สร้างชื่อในการทำทีมเวเนเซียแล้วก็ปาเลโมมากลายเป็นยอดทีมแล้วก็ดังกระชอนกันไปเลยทีเดียวครับโดยซัมปารินีครับก่อนหน้านี้เนี่ยเขารับการผ่าตัดเยื่อบุช่องท้องอักเสบแล้วก็ส่งโรงพยาบาลโดยด่วนเลยนะครับในเมืองอูดิเน่เมื่อเดือนธันวาคมที่เพิ่งจะผ่านมาแล้วก็กลับบ้านไปแต่ว่าด้วยอายุอานามที่เยอะแล้วก็มีโรคแทรกซ้อนเนี่ยเยอะนะครับทำให้สุดท้ายแล้วเสียชีวิตลงนั่นเองครับชายผู้นี้มี character ที่โดดเด่นนะครับไม่พอใจใครเนี่ยด่ากราดเลยทีเดียวนะครับและเขาคนนี้เป็นประธานที่ไม่มีใครกล้าหือกล้าอือด้วยต่อให้คุณจะเก่งหรือจะดังขนาดไหนถ้ากล้าหือกับเขาจบทุกรายครับ ในช่วงของ สิบเจ็ด ปีนะครับที่ซาปารินีเนี่ยเป็นประธานสโมสรของปาเลโมเนี่ยเขาใช้โค้ชมาแล้วถึง สี่สิบ คน แล้วก็เคยปลดโค้ชคนเดิมออกจากตำแหน่งถึง สี่ ครั้ง แล้วก็พอปลดแล้วด่าซ้ำแบบไม่ดูดำดูดีครับ และพอแกอารมณ์ดียื่นสัญญากลับปุ๊บแล้วก็ดึงกลับมาสู่ทีม และเขาคนนี้ครับเคยเปลี่ยนโค้ชถึง สิบเอ็ด คนในช่วงเวลา สอง ฤดูกาลก็เคยทำมาแล้วครับปลดเพราะว่าพูดไม่เข้าหูบ้างไม่พอใจขัดจงขัดใจหน่อยแก้สั่งปลดแล้วก็ด่าออกสื่อเลยครับเคยตบหน้าผอ.กีฬาของปาเลโมมาแล้วเรียกได้ว่าโอ้โหเขาคนนี้ ถ้าพูดถึงชื่อในเรื่องของความโหดความหัวร้อนเนี่ยนี่คือเบอร์ต้นๆนะครับฐานะของมาริโซ ซัมปารินีนะครับจะว่าเป็นนักธุรกิจระดับเศรษฐีในอิตาลีครับมีธุรกิจมากมายอยู่ในมือและที่มีชื่อเสียงแล้วก็สุดยอดมากที่สุดเนี่ยคือการทำธุรกิจ ห้างสรรพสินค้าครับที่ชื่อว่า เอ็ม เมเซตา เขาประสบความสำเร็จอย่างมากครับและจากที่ธุรกิจด้านนี้ครับมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จไปแล้วต้องการเป็นเจ้าของทีมฟุตบอลนะครับและเขาคนนี้ครับในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด เนี่ยไปซื้อสโมสรเวเนเซียอยู่ในเซเรียดีครับซึ่งเป็นทีมเล็กๆทีมหนึ่งไม่ได้ดังอะไรในตอนนั้นนะครับซัมปารินีทำให้เวเนเซียทีมนี้มีชื่อเสียงขึ้นมาและก็ดึงนักเตะเข้ามาสู่ทีมครับไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนเวียรี่อาวาโลเลโคบาและก็พยายามทำทีมนี้ให้ดีขึ้นมา สุดท้ายครับเขาเนี่ยสามารถพาทีมมาเล่นกัลโช่เซเรียอาได้สำเร็จนะครับผมเรียกได้ว่าโอ้โหสุดยอดครับประธานคนนี้ถึงแม้ว่าจะหัวร้อนชอบมีปากเสียงชอบโมโหไปเรื่อยๆแต่ก็ทำทีมได้ดีนะครับจากนั้นมาครับเขาก็ขายทีมเวเนเซียทีมนี้ในในปี สองพันสอง แต่ว่าเขาเนี่ยยังรักในกีฬาฟุตบอลอยู่ครับแล้วก็ซื้อทีมเล็กๆครับในลีกรองอย่างปาเลโมซึ่งนั้นปาเลโมเนี่ยอยู่ในเซเรบีนะครับเขาเนี่ยซื้อมาจากตระกูลของเซนซี่ที่เป็นเจ้าของโรม่าครับซึ่งซามปารินี่เนี่ยต้องการสร้างบริษัทให้กับปาเลโมทีมนี้เรียกง่ายๆครับเป็นนักปั้นต้องการปั้นทีมเล็กๆแล้วก็มาอยู่บนเซเรียอาให้ได้ครับสุดท้ายเนี่ยปาเลโมเป็นแชมป์เซเรียบีครับในปี สองพันสาม สองพันสี่ ภายใต้การคุมทัพของฟรานเชสโก กูโดลินโหต้องบอกว่าได้โค้ชฝีมือดีนะครับแล้วก็พาทีมได้แชมป์จากนั้นมาครับเขาเนี่ยก็หานักเตะเข้ามาแล้วก็ฝีเท้าดีๆทั้งนั้นก็เรียกว่าปั้นนักเตะดึงนักเตะมาครับไม่ว่าจะเป็นลูก้าโทนี่มาจากเบรชากรอสโซมาจากเปรูจาอูเกนิโอคอรินี่มาจากคีเอโวรวมถึงมีการดึงนักเตะเข้ามาอีกหลายหลายคนไม่ว่าจะเป็นอาเดบาซันยี่เข้ามาจากคีเอโวคริสเตียนซาคาโดมาจากโบโลญญาอาเดรียโนมาจากเรมิโอนั่นเองครับและการขึ้นมาปีแรกครับปาเลโมจบที่หกครับปีต่อมาจบที่ห้าคว้าโควต้าไปเล่นเกมยูฟ่ายูโรปาลีกได้สำเร็จในปีต่อมาเรียกได้ว่าตอนนั้นเนี่ยปาเลโมผลงานสุดยอดนะครับแต่เขาคนนี้ครับเป็นผู้จัดการทีมที่ใครจะขัดอะไรไม่ได้ครับตัดสินใจเองครับอยากให้ใครลงอยากจะเล่นแผนไหนอยากจะซื้อใครขายใครซามปารินี่คือคนตัดสินใจทุกอย่างผู้จัดการทีมไม่มีสิทธิ์จัดการโดยเด็ดขาดนะครับผมเขาคนนี้ครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเรียกว่าทำแบบโหทีมทีมนี้โด่งดังสุดๆเลยทีเดียวนะครับแต่พอมาถึงวันหนึ่งครับไม่พอใจกูโดลินไม่พอใจแล้วก็ปลดไปเลยนะครับซามปารินี่เนี่ยพูดถึงโกดิลินว่าเขาคนนี้เก่งที่สุดนะท่านที่ผมเคยจ้างมาแต่อีกหลายคนที่นั่งกับผมเนี่ยเขาก็เก่งแบบนี้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นสปาเรติซักเคโรนีเซเซเลปันเดรีรวมไปถึงจาโปโลเวนตูล่าเขาไม่สนใจครับสุดท้ายเนี่ยก็เลยไล่กูโดลินออกไปแล้วก็ดึงกลับมาอีกครั้งหนึ่งทำไปแบบนี้ครับกับโค้ชหลายคนไม่ว่าจะเป็นเดลิโอรอสซี่หรือว่าจะเป็นจามเปโรกาสเปรินีแกก็เคยทำมาแล้วจะเป็นจูสเป้ซานิโนแกก็เคยทำมาแล้วเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับจนสุดท้ายเนี่ยทางด้านของปาเลโมเนี่ยก็เหมือนกับถึงจุดอิ่มตัวครับและซัมปาริเนี่ยก็เลยขายทีมไปในที่สุดนะครับและตอนนี้ปาเลโมก็ลงมาอยู่ในลีกล่างของ อิตาลีเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็ถือว่าเป็นการปิดตำนานอดีตทีมเก่งอย่างปาเลโมและตอนนี้ครับปิดตำนานเจ้าของทีมจอมบ้าอำนาจแห่งเกาโชอย่างมาริซิโอ ซัมปาริเป็นที่เรียบร้อยจำเขาคนนี้กันได้ไหมก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมก็ขอไว้อาลัยให้กับมาริซิโอ ซัมปารินี่คนนี้ด้วยแล้วกันนะครับผม channel ของ Hattrick Hero ดูเรเซเว่นวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ